ฉันสั่งผิดไซส์หรือเปล่าวะ เฮ้ยมีมีรอยตะอ้า พังแล้ว เย่เอาแล้วนะ ตื่นเต้นน่ะ ไม่เคยติดเองอ่ะ ขอให้มันไม่เบี้ยวเหอะทำอะไรก่อนวะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนกระดาษจริงๆ NuttyNihongo วันนี้จะมารีวิวฟิล์มกระดาษติด iPad นะคะ แล้วมันเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นยังไง นัตตี้ก็มีคอร์สภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็มีตั้งแต่คอร์สมินนะโนะนิฮงโกหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เป็นซีซั่นเลย แล้วก็จะมีคอร์สภาษาญี่ปุ่นอื่นๆอีกมากมายตามมานะคะ ซึ่งเวลาที่นัตตี้ทำคอร์สเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ iPad นะคะ แล้วก็ปากกา Apple Pencil เนี่ยในการสอนนะคะ ก็คือประกอบการสอนมันทำให้สามารถอธิบายอะไรให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แบบสามารถที่จะเขียนแล้วก็ทำการบ้านไปพร้อมๆกับนักเรียนได้ด้วย
ที่เราต้องหน้าเบี้ยวก่อน เบี้ยวก่อนนะคะ เบี้ยวเสร็จปุ๊บค่อยไปอิน ถ้าไม่เบี้ยวไม่อินค่ะ โรงพยาบาลคือเบี้ยวอิง เบี้ยวอิง
เพราะฉะนั้นเจ้า iPad กับ Apple Pencil เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับการทำคอร์สภาษาญี่ปุ่นของนัตตี้นะคะ ใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นกับนัตตี้ก็เข้าไปดูตามเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเพนดูเรียน ดอท คอม สแลช แจ๊บ หนึ่ง อันเดอร์สกอร์ ครูนัตตี้ค่ะ หรือติดตามเคล็ดลับการเรียนภาษาญี่ปุ่นสไตล์นัตตี้ได้ที่แฟนเพจ NuttyNihongo หรือ YouTube NuttyNihongo ค่ะ จริงๆแล้วก็ทำคอร์สมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมารู้ว่าเจ้า iPad เนี่ยเขามีตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระดาษ ซึ่งมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่านัตตี้เพิ่งรู้จักนะคะ ฟิล์มกระดาษที่เขาบอกว่าจะได้สัมผัสเหมือนการเขียนกระดาษ ตอนแรกเนี่ยก็จะมีปัญหากับการเขียนนิดนึงค่ะ เพราะว่านัตตี้ใช้เป็นฟิล์มกระจกนะคะ ฟิล์มกระจกแบบนี้มันก็จะลื่นๆใช่ไหม เวลาเขียนนะมันก็จะบังคับได้ยากนิดนึงอะค่ะ เหมือนแบบตัวหัวปากกาเนี่ยค่ะ มันก็จะลื่นๆใช่ไหม ไปบวกกับไอตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระจกอีก มันก็เหมือนเขียนอะไรลื่นๆ มันบังคับไม่ได้ มันไม่สามารถหยุดได้ ไม่มีแรงเสียดทานมากพอที่จะทำให้เราแบบบังคับให้ตัวหนังสือมันสวยได้นะคะอันนี้ก็เลยลองซื้ออันนี้มาก่อนนะคะ เป็นตัวจับปากกานะ เป็นปลอกปากกาที่น่ารักมากเลย ซื้อมาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น ซื้อใน Shopee นะคะ พอใส่ปลอกปากกาแบบนี้มันก็จะทำให้แบบมีเหลี่ยมๆให้เราจับมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องเกร็งมือเวลาที่แบบเขียนมากเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็ตอนที่สั่งซื้อมาเนี่ย คนขายเขาน่ารักมากเลยแบบว่าเขาเขียนคำกำกับมาให้นะคะ ว่าให้ทนุถนอมน้องนิดนึง
การใส่ซิลิโคนครั้งแรกลูกค้าใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆดันเข้าไป ซิลิโคนมีความบางเฉียบสุดๆ ระวังน้องขาดค่ะ ทนุถนอมน้องนิดนึงนะ ใส่แล้วน้องนุ่มมือสุดๆค่ะ
มีความน้องอ่ะมันน่ารักอ่ะมันแบบนิ่มๆใช่ไหมก็ทำให้เราแบบจับถนัดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อตัวหัวอันนี้แยกมา เอ๊ะใส่แบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ มันก็เขียนได้แหละนะคะ ก็สมมติว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะบังคับเส้นไม่ค่อยได้แล้ว แล้วมันจะเกินเกินหน่อยอ่ะเหมือนว่า มันจะเกินเกินหน่อยเนาะแล้วก็เหมือนจะต้องเกร็งมือมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอเราใส่หัวนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะเพิ่มแรงฝืดให้นิดนึง มันก็จะเพิ่มแรงฝืดให้นิดนึงก็ รู้สึกเขียนง่ายขึ้นนะคะ เออ แต่มันก็มี ก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีแบบความหนืดอยู่ ทีนี้นัตตี้ก็อยากลองไงว่าไอ้เจ้าฟิล์มกระดาษที่เขาแบบใช้กันแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมัน feeling เหมือนกระดาษจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาลองแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะ สั่งมาจาก Shopee เจ้าเดิม จากร้าน Genius Gadget นะคะ Genius Gadget เขาบอกว่าเป็นคนไทยทำเองนะคะ แล้วก็คิดค้นพัฒนาโดยคุณหมอที่มีความเนิร์ดทางด้าน gadget อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่านๆไปแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ เขาสามารถที่จะเลือกเนื้อฟิล์มได้นะคะ เขามีเนื้อฟิล์มที่เป็นเหมือนแบบกระดาษร้อยปอนด์ฝืดๆเลยแบบเหมือนวาดรูประบายสีเลย กับมีแบบที่เป็นความฝืดประมาณ เอ สี่ ค่ะ ซึ่งนัตตี้ก็เลือก เอ สี่ นะ เพราะว่าเป็นเน้นเขียนมากกว่านะคะ โอ้ มาแล้ว นี่เขาดามกระดาษมาให้นะคะ ก็เหมือนเราได้กล่องฟรีกล่องนึงอะดิ โอ้โห ใหญ่มาก เฮ้ย ฉันสั่งผิดไซส์หรือเปล่าวะ มันใหญ่มากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้คือเขาตัดแสงสีฟ้าแล้วก็สีม่วงได้ด้วยนะ เพิ่งรู้ว่ามันมีแสงสีม่วง ให้ความรู้สึกเขียนบนกระดาษจริง มีความฝืดควบคุมหัวปากกาง่ายขึ้น ป้องกันรอยนิ้วมือ แล้วก็ป้องกันแสงสะท้อนได้ด้วย Paper like ที่ตื่นเต้นกว่านั้นเพราะว่านัตตี้ไม่เคยติดฟิล์มเองเลย ฟิล์มที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นฟิล์มกระจกที่แบบมันดีมากนะคะ มันก็ดีมากอยู่แล้ว แต่ว่ามันมันไม่เหมาะกับการใช้งานของเราเท่านั้นเอง รู้สึกว่ามีความเสียดายไม่อยากแกะออกเลย แต่ก็ต้องแกะแหละ เพราะว่าไป search ดูว่าสามารถที่จะแปะฟิล์มกระดาษทับฟิล์มกระจกได้ไหม เขาบอกก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่แนะนำอ่ะเนาะ คืออย่าแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเลยเออ ก่อนที่เราจะติดฟิล์มอันใหม่ เราจะต้องแกะฟิล์มอันเก่าก่อน ลาก่อย แกะแล้วนะ ใช้มือแกะได้เลยใช่ไหม ได้ยินเสียงไหม นี่คือฟิล์มกระจกที่ฉันติดมาตั้งแต่ตอนเริ่มซื้อมาเลยนะคะ ก็สองปีแล้วนะเนี่ย ก็ใช้มาสองปีแล้วเหมือนกัน ก็ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยอะเฮ้ยมี เฮ้ยมี มีรอยแต่อ้า โอเค รู้สึกไม่เสียดายละ รู้สึกว่าเราใช้มันจนพังได้ <laughs> ปกตินัตตี้เป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนของนะคะ จนกว่ามันจะพังอะไรเงี้ย กระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆอ่ะ คือใช้จนกว่าจะพังอ่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์คือใช้จนกว่าจะพังถึงจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย พอแบบมันยังไม่พังแล้วเปลี่ยนจะรู้สึกผิดนิดนึง เออเนี่ยไม่รู้สึกผิดละ พังแล้ว เย่ อันนี้ราคาที่นัตตี้ซื้อมันจะเป็น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ แล้วก็ได้ส่วนลดอะไรอีกนิดหน่อย ส่งฟรีด้วยนะ Shopee มีรหัสส่งฟรี กล่องทำซะสวยเลย สวยจนแบบไม่กล้าแกะเลย อ๋อ มันไม่ใหญ่ ได้อะไรมาบ้าง จะเป็นตัวรีดกระดาษผ้าเช็ด น่าจะเป็นสติกเกอร์ช่วยแบบเอาฝุ่นออก ตื่นเต้นมากเลยอะ เอาแล้วนะ ตื่นเต้นน่ะ ไม่เคยติดเองอ่ะ ขอให้มันไม่เบี้ยวเหอะ เอาไงอ่ะ ทำอะไรก่อนวะเนี่ย เช็ดก่อนใช่ไหมอ่ะเช็ดก่อน แล้วตัวนี้อ่ะ อันนี้ก็เช็ดเหมือนกันเหรอ อุ้ยอันนี้มันมีน้ำด้วยอ่ะ ก็คือมันจะช่วยให้เช็ดสะอาดขึ้นใช่ไหม แล้วมันก็จะมีฝุ่น อ่า มันจะมีฝุ่นอยู่ เอาฝุ่นออก เนี่ยเหรอ ทำงี้เหรอ ทำไมฝุ่นมันมาเรื่อยๆเลยวะ เฮ้ย นี่ เขาเขียนบอกมาด้วย ลอกอันนี้ สองอันนี้ สามอันนี้ แล้วก็สี่อันนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 เราคืออย่างนี้ใช่ไหม เราคือแบบนี้นะ เราจะลอกอันนี้ก่อน หนึ่ง แล้ว แล้วหาตรงกลาง หาตรงกลาง จะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงกลางวะ อย่าเพิ่ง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  เฮ้ย กลางไหมวะ เฮ้ย แล้ว ทำไงต่อวะ แกเห็นไหมว่ามันดูด เห็นไหม อ๋อ ใช้ด้านนี้ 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 ไล่ออก ไล่ลมออกก่อน เห็นไหมมันมีฟองอากาศอยู่เนี่ย มันมีฟองอากาศอยู่เราก็ไล่ออกไป เฮ้ย มาครึ่งทางแล้ว มีฝุ่นเข้าไปไหมเนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย ดูดิ ค่อยๆเล็กลง เฮ้ย มันก็รีดออกอยู่ เอาเว้ย เอาเว้ย เหนื่อยกว่าซ้อมภาษาญี่ปุ่นอีกนะ ขั้นสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนกระดาษ เฮ้ย ใครจับกระดาษเลยอ่ะ โอ้ มันเป็นแบบสีม่วงเลยอ่ะ
ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีสีม่วงๆอยู่ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่แบบคือม่วงแบบม่วงมากอะ มันแบบตัดแสงสีฟ้าด้วยสีม่วงอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะมาลองเขียนกันแล้วนะคะทุกคน ดูซิ ถ้าใช้แบบหัวปากกาแบบเปล่าๆแบบไม่มีอะไรเลยจะเป็นยังไง จะเขียนแล้วนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย เฮ้ย มัน มันเหมือนกระดาษ เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนกระดาษมันแบบมีความแบบฝืดฝืดคืดคืดแต่ว่าก็ไม่ลื่นแต่ก็ไม่ฝืดเกินไปอ่ะ สั่งลองใส่หัวเหลืองอีกทีหนึ่ง อุ๊ย ใส่หัวเหลืองแล้วไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันอ่ะ มันหนืด แต่ที่เอาหัวปากกานี้มาเพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าใช้ฟิล์มกระดาษแล้วแบบหัวปากกามันจะทู่ เออ มันจะทำให้ Apple Pencil ทู่ลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเขียนไม่ถนัดอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่กระดาษไง แต่พอเราถอดปุ๊บ เราเขียนอ่ะ เออ มันมีความกระดาษอะไม่ได้มโนนะ ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนี่คือซื้อเองรีวิวเองเลยเพราะว่าตื่นเต้นมาก อยากให้มีคนเห็นว่าเราทำการเปลี่ยนฟิล์มแล้วครั้งแรกในชีวิต สมัยนี้เขาก็จะเปลี่ยนจากกระดาษมาเป็น iPad อะไรเงี้ย จดบันทึกมันก็จะง่ายกว่า มันก็จะประหยัดกระดาษด้วย แต่พอมาเขียนอย่างงี้บางทีมันก็ไม่ถนัดใช่ปะมันก็มีอะไรแบบที่ทำให้เราเอามาใช้ได้แล้วแรง เอ้ยมันลดลดแสงสะท้อนได้จริงๆนะมันทำให้ไม่ปวดตาไง เวลาแบบตี้สอนนานๆอย่างเงี้ย มันก็ปวดตาแล้วก็ปวดมือ แล้วก็เขียนไม่สวยด้วยอย่างเงี้ย พอเปลี่ยนเป็นอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะต้องทำให้เราเขียนสวยขึ้นแน่ๆ ฟังเสียงดีกว่า ทุกคนฟังเสียง เหมือนไหมเหมือนไหมเสียงมันเหมือนแบบเขียนบนกระดาษจริง ไม่ได้โม้ มันโอเคมากเลยทุกคน ฟิล์ม กระดาษ <laughs> ไดสกิ <laughs> มันไม่เหมือนฟิล์มด้านนะ คือมันไม่เหมือนฟิล์มธรรมดาอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่เหมือนฟิล์มด้านด้วยนะ เฮ้ยชอบว่ะ ดีว่ะ เฮ้ย สรุปสำหรับการใช้ฟิล์มกระดาษนะคะ อันนี้เพิ่งลองใช้ครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกรักมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ ความประทับใจแรกดีมากเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นัตตี้ลองเปลี่ยนฟิล์มด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ยากแต่ก็ลุ้นลุ้นมากๆเลยว่ามันจะแบบเบี้ยวไหมอะไรไหม ซึ่งมันง่ายนะ มันง่ายมากเลย มันอาจจะแบบไม่เนียบมากเท่ากับคนที่เขาติดเก่งๆอะนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะปรับตัวได้เอง ไม่ต้องขอบคุณอะไร ขอบคุณ Genius Gadget ที่ผลิตฟิล์มกระดาษมาให้เราใช้ ถึงแม้เราจะซื้อใช้เองก็ตาม <laughs> ก็ขอบคุณที่ผลิตออกมานะคะ ต่อจากนี้นัตตี้ก็จะใช้ iPad ที่มีฟิล์มกระดาษในการสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สมินนาโนนิฮงโกะคอร์สคันจิก็จะทำให้เขียนตัวหนังสือได้สวยขึ้น แล้วก็มีกลุ่มทำการบ้านด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะทบทวนการบ้านมินนาโนนิฮงโกะด้วยกันนะคะ ในกลุ่ม Facebook เนาะก็เข้าไปติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage NuttyNihongo นะคะ ใครที่ใช้ iPad ในการจดบันทึกในการเรียนหรือว่าในการสอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนมาเป็นฟิล์มกระดาษกันดู เผื่อว่า feeling ในการเขียนมันดีขึ้น แล้วมันจะทำให้เราแบบสามารถเขียนได้มากขึ้นนะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อช่วยให้เรา สบายขึ้นนะคะ คิดว่าก็จะเมื่อยมือน้อยลง แล้วก็เขียนได้สวยขึ้นค่ะ ครั้งหน้าถ้าเกิดว่านัตตี้ไปซื้ออะไรมา มีอะไรดีๆที่น่าสนใจก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกนะคะ แล้วใครที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นกับนัตตี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเพนดูเรียน ดอท คอม สแลช แจ๊บ หนึ่ง underscore ครูนัตตี้แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ NuttyNihongo ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube Instagram Twitter TikTok ก็มีนะคะ TikTok もありますよ。フォローしてくれてありがとうございます。また会いましょう。